สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยของวันอังคารที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ทีนี้เราก็มาดูย้อนหลังนะคะของวันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ ว่าผลเป็นยังไงบ้างนะวันจันทร์ที่ 1 นะคะฮานอยพิเศษออก 63351 นะคะ 63351 63351 พี่น้องให้เบิ้ลนะคะกันเบิ้ลนะอยู่นี่นะคะนี่เบิ้ล33 นะคะ แต่ว่าให้ 833 ไปนะคะ 3 ตัวพลาดนะคะ ให้ 833 นะ33 แล้วก็เข้าวิ่งด้วยนะคะ วิ่ง 33 นะอันนี้เข้าวิ่งด้วยนะคะ แล้วก็เข้าเด่นนะคะ ทีนี้ก็มาดูฮานอยปกติ ฮานอยปกติออก 78224 นะคะ 78224 มีไหมเอ่ยมีนะคะ นี่ค่ะ เข้าชุดกัน 2 นะคะ 24 ส่วน 3 ตัว 782ให้ 762 ไปนะคะ อันนี้พลาดไปนะ อันนี้พลาดไปนะคะเดี๋ยวนะ 883 88นี่ และฮานอยปกตินะคะ น่าเสียดายมากฮานอยปกตินะคะ น่าเสียดายนะ3 5 ตัวล่างนะคะสำหรับตัวล่างนะ3 3 3 8เนี่ยค่ะ มันออก 338 แล้วก็ 24 นะคะ 338 ดันไปอยู่หน้านะคะ แล้วก็มาออก 24 นะ ก็เลยมันน่าจะกลับมาอยู่สลับมาอยู่ด้านหลังก็ไม่ได้เนาะ ถ้ามันออก 2 4 แล้วก็ 833 หรือ 338 นี่ปังเลยนะคะ น่าเสียดายมากเลย มันไปอยู่ข้างหน้านะคะ ล่าง แล้วก็ปกตินี่เข้าวิ่ง 7 นะคะ เข้าวิ่ง 7 ตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เนาะสำหรับฮานอยปกตินะคะ ทีนี้ก็มาดูนอย VIP นอย VIP ออก 08113 นะคะ 08113 081อ๋อเดี๋ยวปกติมันออก782นี่ไงคะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะเข้ากัน เข้าชุดกันโทษทีค่ะไม่เห็นนี่ นะ โอเคนี่ค่ะ เข้าชุดกันนะคะ เข้า82 24แล้วก็วิ่ง7ด้วยนะคะอันนี้นอยปกติ โอเคลืมเห็นนะคะ82ทีนี้ก็นอย VIP นะคะนอย VIP 08113 08113ไม่มีนะคะอันนี้หลุดไป08113ให้แต่85 87นะคะ โอเค แล้วก็แต่ว่าก็เข้าวิ่งนะคะเข้าวิ่ง3อีก นะเข้าวิ่ง3อีกนะคะของ นี่เข้าวิ่งอีกนะคะ วิ่งเนาะ อันนี้วิ่ง นี่ค่ะวิ่ง นี่ สรุปแล้วก็คือ นี่ค่ะ ได้ทั้ง3นอยนะคะวิ่ง3วิ่ง7นี่ได้3นอยเลยนะคะ ส่วนตัวเจาะก็เป็น2 4 2 8แล้วก็3 3นะคะ นี่อันนี้ ก็ถือว่าโอเคนะคะถือว่าโอเคมากๆนะคะถือว่ายังผ่านเนาะ ทีนี้เราก็มาเฮงกันต่อเลยนะคะของ วัน อังคารที่2เนาะ นี่ค่ะ พี่น้องให้เด่นชุดเด่นที่5 9 3 7 4 0 2นะคะแล้วก็วิ่ง3 4นะคะวิ่ง3 4เด่นก็เด่น3 4นะคะ นี่ค่ะถ้าจะวิ่งก็วิ่ง3 4เลยนะคะ จะลูดจะวิ่งนะคะ3กับ4นะทีนี้ชุดเด่นพี่น้องจับให้ก็มี3 2 3 5 3 7 3 9นะคะ40 47 49แล้วก็42 25 27 50แล้วก็90นะคะ อันนี้ชุดกัน6นะคะมี63 67 68 69แล้วก็เบิ้ล22 33 44นะคะ3ตัวพี่น้องจับให้ เดี๋ยวนะคะลืมเลื่อนนะคะ นี่ ชุดกันนะคะมี63 67 68 69นะคะแล้วก็เบิ้ล22 33 44นะ แล้วก็3ตัวพี่น้องจับให้คือมี732 709 349 923 374 335นะคะ อันนี้ถ้าไม่ชอบนะคะก็ลองจับเองหมุนเองใน ชุดนี้นะคะลองหมุนเองนะ ลองหมุนเองได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วน พี่น้องจับแยกให้อีกนะคะอ๋อเดี๋ยวนะคะขอลืมย้อนหลังนิดนึงลืมนะคะนี่ที่พี่น้องแยกให้ลืมไปนะคะพี่น้องจับแยกให้พิเศษ พิเศษ33ดันไปออกพิเศษนะคะแต่ว่าพี่น้องจับชุดมาอยู่ในชุดของ ปกติกับ VIP นะอันนี้ นะคะแต่ว่า ชุดนี้เข้าตัวนี้นะคะ เข้า28อยู่นี่ นะ28อยู่นี่อันนี้ที่พี่น้องจับแยกชุดให้นะคะสำหรับพิเศษแล้วก็ปกติ VIP นะ โอเคมาดูกันต่อค่ะ ทีนี้มาดูที่พี่น้องแยกให้อีกนะคะ พี่น้องแยกให้พิเศษมี32 42 50 68 69แล้วก็90นะคะ ส่วน VIP ก็มี33 37 39 44 25 27 35 47แล้วก็49นะแต่ถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้แยกให้แบบนี้ก็เลือกเองเลยในชุดเด่นนะคะในชุดเด่นชุดกันนะแต่ว่า ปกติพี่น้องแยกให้นี่ก็เข้านะก็เข้าอยู่วันก่อนก็เข้านะคะแต่เพียงแต่ว่าผิดอยู่เรื่อยก็คือ ขอโทษด้วยนะคะขอโทษขออภัยก็คือผิดตรงที่พิเศษ คือของพิเศษ ของปกติ VIP ไปอยู่พิเศษ2วันแล้วค่ะวันก่อนก็เหมือนกันก็ไปออกพิเศษนะคะแต่ว่าปกติกับ VIP ก็ยังมีอยู่เหมือนกันก็ยังมีอยู่ในชุดที่พี่น้องเลือกให้นะคะที่แยกให้ก็ลองพี่น้องลองแยกให้ดูนะคะ เผื่อให้มันตัวเลือกมันน้อยลงนะคะช่วยตัวเลือกให้น้อยลงนะเราจะได้ไม่ต้องแบบ เอาจัดเยอะๆหรือว่าจะเอาตัวไหนดีสำหรับพิเศษ จะเอาตัวไหนดีและปกติ VIP จะเอาตัวไหนดีอย่างนี้นะคะพี่น้องก็เลยช่วยเลือกแยกให้นะคะก็เลยลองจัดชุดแบบนี้ดูแต่ พิเศษนี่ พี่น้อง ก็จับพลาดมา2วันนะคะจับพลาดมา2วันก็ต้องขอโทษแต่ว่าอันนี้ลองดูอีกวันซิจะพลาดอีกไหมนะคะแต่ว่าปกติ VIP ยังไม่พลาดนะคะยังอยู่ในชุดนี้อยู่ ยังอยู่ในชุดนี้นะคะ นี่ไม่แน่นะคะ วันนี้อาจจะเบิ้ลอีกนะของวันอังคารไม่แน่อีกนะคะ นี่ ช่วงนี้นะคะ สูตรนี้เดินดีนะคะสูตรนี้เดินดีต่อเนื่องอยู่นะคะโดยเฉพาะวิ่งลูดนี่นะคะเข้า3นอย ทุกวันเลยนะ ใครที่ชอบวิ่งชอบลูดก็ลองดูค่ะส่วนตัวเจาะตัวจับนี่ ถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้ก็ลองหมุนดูในตารางนะคะตัวไหนบ้างที่พี่น้องยังไม่จับเนี้ยก็ลองจับดูได้นะคะ อย่าง97ใช่ไหมคะ95 79พี่น้องไม่ได้จับนะ29เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะลองจับดูได้เลยอยู่ในตารางนะคะถ้าไม่ชอบนะแต่ว่าส่วนก็พี่น้องจับให้ก็ เข้าอยู่นะคะโดยเฉพาะตัวกันนี่ก็เข้าดีนะดีไม่ดีเอ๊ะพูดถึงว่าเอ๊ะทำไมมันมาอยู่ตัวกันทำไมไม่ไปอยู่ตัวเด่นเลยก็นั่นน่ะสิเข้าดีจริงๆเลย แต่ว่าคือเวลาคือสูตรไงคะสูตรมันออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยสูตรมันออกมาคือชุดเด่นมันมีแบบนี้ไง ทีนี้ พอมาดูแล้ว มันกันไว้หน่อยอะไรเงี้ยตัวเนี้ยและมันก็มาดูอยู่ในตัวกันบ่อยนะคะ กี่วันแล้วเนี่ย ติดกันมันเหมือนกันนะคะตัวกัน นะ โอเค ถ้ายังไงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะอย่าลืมให้กำลังใจกันนะสำหรับพี่น้องพาเฮงนะคะเราจะได้เฮงเฮงปังๆไปด้วยกันนะคะสำหรับสมาชิกเก่าก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับ ที่ติดตามแล้วก็ กดไลค์นะคะส่วนสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องพี่น้องพาเฮงมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ช่องพี่น้องจะได้พาเฮงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางดาวโจนส์ฮานอย หวยไทยนี่ หวยไทยกับหวยลาวลงคลิปแรกวันของวันที่1กุมภานี้ก็หวยไทยพลาดไปนะคะแต่ว่าในชุดมีค่ะในชุดสูตรมี97แต่พี่น้องจับพลาดไปเองนะคะไม่ได้จับเป็นเน้น5 4 6นะคะ ส่วนลาวไม่พลาดนะคะลาวสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ลาวเข้าเต็มๆเลย61นะคะส่วน6226สำหรับ4ตัวเนาะ ที่ไทยเราเขาจะยึด4ตัวเนาะแต่ถ้าอยู่ยุโรปเขาจะยึด5ตัวนะคะก็เข้าหมดเลยนะคะเพียงแต่พี่น้องจับให้ผิด จับขาดไปคือ64 26นะคะที่จับขาดไปนะคะ ใช่64 642นะคะถ้าเป็น5ตัวก็จะเป็น42เนาะถ้ายุโรปนะคะยุโรปเขาจะยึด5ตัวนะแต่ถ้าที่ไทยนะ เขาจะยึด4ตัวเนาะ โอเคเดี๋ยว งวดหน้าค่ะจะไม่ให้พลาดเลยนะคะงวดนี้ก็ ยังดีนะคะไม่61ตรงๆเลยนะคะโอเค ยังไงก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆตลอดปีและตลอดไปอยู่กับพี่น้องพาเฮงเฮงแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ